เรื่องนี้เราจะมาทำอะไรนะ จะมาทำอะไรนี่นะ อ๋อที่ตกแล้ว เอาที่ตกปลามาดีกว่านะ
ของเล่นชิ้นนี้ซื้อมาจาก Facebook ราคา จำไม่ได้ประมาณ สองร้อย สองร้อย สองร้อยหน่อยๆประมาณนั้นแหละผมจำไม่ได้
ทำไงนะ
เรามาดู mechanic ของของเล่นนะครับ แผงตัวนี้จะมีแกนมอเตอร์ตรงนี้จะเป็นเฟือง เฟืองที่จะหมุนให้เจ้าตัวฐานสีเหลืองนี่หมุนไปนะครับ ปลาซึ่งอยู่ในฐานสีเหลืองนี้จะถูก พาให้หมุนด้วย ฐานสีเหลืองครับ พอมันผ่านมาถึงช่วงที่มันมีแกนพลาสติกด้านล่างอย่างนี้นะครับ ตัวปลามันจะถูกยกขึ้นด้วยแกนพลาสติก
คุณพ่อขา สาย
ทำให้ปากมันอ้าออกนะครับ คือถ้าตั้งไว้ธรรมดาปากมันจะอ้าออก แต่ถ้ามัน
คุณพ่อ
ถูกถูกบล็อกที่กลมๆ
สายสีเขียว
มันจะดันให้ปลานี้ปิดปากไว้นะครับ พอมาถึงแกนด้านล่างมันดันขึ้น ปลามันเลยจะอ้าปาก แล้วก็ใช้ เบ็ดพลาสติกนะครับ จะเป็นตะขอ เอาเข้าไปในปาก ปั๊บ แล้วพอมันพี่บิลลี่เปิดมอเตอร์หน่อย เออมันผ่านไปปลาจะปิดปากทำให้แกนมอเตอร์แอะตัวปลางับเอาเบ็ดนะครับ
อันนี้อันนี้ต้องให้พี่ลิมหน่อยต้องให้พี่ลิมหน่อย เอาสีเขียว
เจ้าสีเขียว
จะเอาสีเขียวคุณพ่อเลือกเลยจะเอาสีไหน
เราเอาใส่ไปข้างในก่อนดีกว่า แล้วเราค่อยมา เลือกสีที่เราจะตกเอากัน โอเคไหม โอเคใส่มา
คุณพ่อ เราเราเอาสีเขียวมาอย่างนี้แล้วก็รัวรัวไปเลยเหรอ
พ่อไม่เข้าใจ
คุณพ่อ ให้ทำรวยรวยนะ
จ้าครับผม
ทำเป็นรวยรวยของปลาสีเขียว
เอาปลาใส่ก่อน เอาปลาใส่ ช่วยกันเอาปลาใส่ให้เต็มก่อน จะได้รู้วิธีเล่นนะ
พ่อ
พี่บิลิฟเล่นบ่อยไหมครับ
เล่นบ่อยค่ะ โอ้พระเจ้าจอร์จ
ใครชนะเล่นกับป๊าป๊าใครเป็นคนชนะ
บิลิฟ
ใช่เหรอ
ใช่เย้
ใส่ให้ครบ ใส่ให้ครบ
เบอร์สีเขียว
อืม
คุณพ่อใครจะได้ชนะปาก
เอาวางลง คือน้องบิลลี่ขยับไปนั่งด้านข้าง ข้างไปลูกข้างไป เปิดสวิตช์แล้วปลาก็จะอ้าปาก เพราะมันจะเป็นแท่งพลาสติกด้านล่างดันให้ปลามันอ้าปากข้างบน
ใช่
เราก็ใช้เบ็ดตกปลา หย่อนเข้าไปในปากของปลา ป๊าบ พอ มันลงแล้วมันจะงับอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอากล่องมาใส่ปลา เอากล่องมาใส่ปลา ใครจะตกได้เยอะกว่ากันพี่บี
ปีนี้
พี่ลิฟก็ตกเอาสีอะไร
สีเขียว
ได้ยัง
อูตุ่ม
มาพอได้สองตัวแล้วนะ
อ๋อของมิลลี่ของมิลลี่จ๋าของมิลลี่ไป
พี่บิลลี่ก็ตกเอาสิ
อ๋ออาหนูตกของมิลลี่ไม่ได้
ก็ก็ต้องใช้ความพยายามไง
พ่อต้องให้ ของพ่อต้องให้หนูหน่อย
ได้ลูก นั้นน้องตกไม่ได้หรอ
ใช่
ได้อยู่
ไม่ได้
นี่ไง ไหนน้องน้องตกได้สักตัวหรือยัง
น้องตกได้แล้วนี่
ไหนตกเอาสิตกเอาสิ
อัน อันนี้
อ๋อไหนตกตกให้พ่อดูใหม่สิ ตรงไหนมันอ้าปากไม่เอาไม่หยิบเอางั้นดิ
อ๋อของมิลลี่มันยืมไปแล้วหนู
ดูดูมันยังไม่อ้า
อ๋อพ่อต้องให้หนูหน่อยหนูตกไม่เป็นนะ
อ่ารอสีเขียวมันอ้าปากก่อน น้องจะหยิบเอาทั้งหมดเลยเหรอลูก
หนูจะยิงให้ป๊าป๊า
นี่ไง
คนนี้คนนี้ไม่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะได้ไหมนะโอ้ยไม่ได้
อยู่ เย้ ป๊าป๊าไม่ชนะ
พี่บีขี้โกงหรือเปล่า
ที่โกงสิคะ
ชี้โกงสิครับ
เออเออของมิลลี่
ไม่เอาต้องตกทีละอันสิคะ
ขี้โกงไม่เก่งเลย
วิวิลลี่ต้องให้แก
อ่ะลองตกเอาลูกลองตกดูสิคะไม่หยิบขึ้นมาอ่ะลองดูสิ
พ่อจะใช้สองอันเลยพ่อจะใช้สองอัน
ใช้ความพยายามดูใช้ความพยายาม
พ่อจะใช้สองอันเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ ไม่ดีหรอกฉันจะเอาอันนี้แหละ
อันนั้นที่หนีบผมเดี๋ยวมันร่วงนะ
อืม
ไม่เอาแม่เดี๋ยวพังนะพังไม่ได้เล่นแล้วนะ
อ้าว ของป๊าป๊าแหละ
บอกก่อนว่าเราซื้อมาจากที่ไหนนะพี่บี
ซีอินเอ
ซี เอ็ด ซี เอ็ด Book Center
ถ้าใครอยากซื้อก็มาซื้อได้นะคะ
ซื้อที่ไหนครับ
ซื้อ ซี เอ
ซี เอ็ด Book Center ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
สิบห้าบวกสิบห้าบวกสิบห้าบวก
สองร้อยครับสองร้อยประมาณสองร้อยกว่าบาท
เออ
อ่าของเล่นชื่อชื่ออะไรเนี่ย
ตกป่า
ชื่อตกปลาเนาะ อ่า Dino Fishing
ถ้าใครตกมาได้ก็ ก็ซื้อได้นะคะ
ใครตกปลาได้ก็ซื้อได้ หมายความว่ายังไงครับ
ไดโนเสาร์นะคะมากิน
ไดโนเสาร์ครับลูก
ไดโนเสาร์มากินปลาปลาหมึกกับ ปลา
ครับ
Okay.
แล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ bye bye
Let's go ไป
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่